บ้านสวนผักหวานสวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้เด้อจ้ะบัดนี้ ต้มหน่อไม้ก่อนจ้ะ ต้มหน่อไม้ใส่ตีนไก่ให้มันเปื่อย มันแก๊สเบิดบ่ยังเนาะ ต้มหน่อไม้ให้มันจืดใส่ตีนไก่ เออใส่เท้าไก่ค่ะ <laughs> นะคะ จืดหรือยังหน่อไม้นี่ก็ได้ <coughs> ต้มหน่อไม้ให้มันจืด จักสิมีไผมากินนำอยู่บ่บุ ไผอยากมาก็มาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย กินผู้เดียวบ่แซ่บเด้อบัดนี้ ซิมเบิ่งก่อน <coughs> อันนี้เครื่องแกงค่ะ มีบักอึบักบุบักอึบักอึน้อยอยู่สวนคุณยาย เห็ดเอาผักหวานไปแลกเอาค่ะ เห็ดบด อันนี้ผักหวานเก็บจากสวนสดๆนะคะ ยอดอวบๆอ่อนๆ ยอดเหลืองนะคะ ผักหวานสีทองยอดเหลืองค่ะ เหลืองเด้อจ้ะนี่เด้อ บ่แม่นเหลืองนี่มันสิบ่ขิวจ้ะ ถ้าเขียวนี่มันสิขิว ยอดเหลืองนะคะนี่ ยอดเหลืองค่ะ เหลืองสีทอง บ่ขิวค่ะ อืม จืดละ เล่นน้ำก็แบบนี้ ตั้งกล้องมันแล้วจ้ะ ให้เห็น โอ้โอ้โอ้โทษโทษจ้ะ หันกล้องก็จ้ะ ยังบ่อาบน้ำนะคะสร้าง เอ้ามันคือเป็นมืดๆ เดี๋ยวเด้อค่ะ หามุมก่อน หามุมให้ ยังบ่มีขาตั้งกล้องค่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ คราวหนึ่งค่ะ มันอยากมืดๆจักหน่อย รินน้ำมันหน่อไม้ก่อน เห็นอยู่โอ้โอ้ขวางซะเนาะ ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> รินน้ำหน่อไม้ออกก่อน มันเป็นมืดๆจักหน่อยเด้อค่ะ แป๊บนึงค่ะ รินน้ำหน่อไม้ออกก่อนแป๊บนึงจ้ะ แกงหน่อไม้ทุบแหนงหน่อไม้นะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ จะพึ่งเบื่อกันเด้อจ้า <laughs> อัน ยังไม่ทันได้อาบน้ำค่ะ เวียกหลายแต่ละมื้อจักสิเฮ็ดหยังจ้ะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวเบิดมื้อเบิดเว็น ฮ้อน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  จะตกใจแต่จะยังไม่ได้อาบน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เทออกก่อนจ้ะ คำไว้ไวกับเวลาป้าเที่ยงสิบนาทีแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่จ้ะยังไม่ได้อาบน้ำอยู่ ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ แต่งตัวบ่เรียบร้อยบ่สุภาพค่ะ บ่ตัดผักมันบ่น่ากินนะตีนไก่มัน แต่ย่าน ตัดครึ่งก็ค่ะ ตัดตอนอันครึ่งผัดมันน่ากินอยู่ ตีนผัดมันใหญ่นะมันเป็นโขลกขะเหลจังได๋ แป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เพื่อจะได้กิน เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะมาลุกปุบปับอยู่จักสิทำความสะอาดเฮือนจักสิเฮ็ดสวนกวาดเฮือนถูเฮือนรดน้ำต้นไม้ตอนแลงก็ได้ มีลูกค้ามาก็ฟ้าวแล่นไปอาบน้ำ บ่มีก็อยู่แบบนี้ล่ะค่ะ มาลุกบุบบับอยู่แบบนี้แหละ อาบน้ำแล้วก็สิแต่งสวยก็ยันลูกค้าตกใจ <laughs> เบิดแล้วบ่ โอ้โอ้โอ้หิโอ้ขอโทษค่ะว่าบ่สุภาพ โอ้ยน้ำอย่านางขด ทำความสะอาดครัวอีกแล้วค่ะบัดนี้ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ การทำวิดีโอบดี <laughs> บ่ดีง่ายเนาะเห็นแต่เขาเฮ็ด เจ้าของมาเฮ็ดดู เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อสิหันกล่องไปให้เบิ่งจ้า แป๊บนึงจ้า อ๋อ น้ำ น้ำยานางเฮียเซ็ตน้ำยานางกันแป๊บนึงจ้า โอ้เดี๋ยวนางเขียวดีค่ะสดๆจากสวนเลยค่ะ จากสวนเลยค่ะ ทุกอย่างเอาที่สวนค่ะไม่มีซื้อค่ะ